แซ่บเสยสู สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากินเนื้อย่างแจ่วเพี้ยเด้อพี่น้อง แจ่วเพี้ยบ่แม่นแจ่วเพี้ยธรรมดาที่เห็นทั่วไปเด้ แจ่วเพี้ยเฮาสิมีแบบแจ่วเพี้ยผัดนะจ๊ะพี่น้อง แบบ เขาเอิ้นว่าสูตรอิหยังนะ สูตรผีบอก <laughs> สูตรผีบอกว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ เอาเว้าแล้วก็เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อ เว้านัวหัวม่วนกัน อันนี้เป็นตะไคร้ซอย แล้วก็มีกระเทียม มีพริกสด แล้วก็อันนี้ผักชีฝรั่ง หรือว่าหอมเปรย์บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เอาไว้โรยหน้ามัน อันนี้ เอาลืมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เนี่ย ปะ เฮาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปดีกว่า ขั้นตอนนี้เฮามาต้มเพี้ยเด้อจ้าพี่น้อง ต้มให้มันสุก บัดนี้มันเดือดแล้วเด้อพี่จ้าพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวก็ใส่ได้ละ ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวเฮาจะเอาไปกรองกัน มาพี่น้อง บัดนี้ มาตองกัน ตองเด้อ กรอง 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 แล้วแล้ว มาพี่น้อง บัดนี้เฮาสิพากันมาหมักเนื้อกันเด้อ นี่ มื้อนี้ได้เนื้อมาบ่งามปานใดแหม มันได้เป็นหางแข แต่ว่ามันบ่ค่อยงามปานใด เนี่ย ได้แบบนี้ แต่ก็พอได้แก่อยู่พี่น้อง พอได้แก่อยู่เด้ ฟ้าไล่มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิทันได้กินบ่เนี่ยมื้อเนี่ย เนื้อทันได้หมักอยู่ โอ้ย ได้แล้วพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ มัน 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 มาพี่น้อง บัดนี้ว่าเฮามาหมักเนื้อกันเด้อ บัดนี้เด้อ สิพาหมักเนื้อ อันนี้น้ำมันหอย น้ำมันหอย เพื่อความนัวนะคะ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้า แต่ว่าอันนี้ สูตรแซ่บเสยสู เขาเฮ็ดจังซี่ล่ะ แซ่บเสยสูน่ะ ไผแซ่บผู้เดียว <laughs> จักคนอื่นแซ่บบ่บุ ข่อยบ่รู้ รสดี รสดี ผงนัวนะคะ ผงนัวนิดนึง รสดี ผงปรุงรส ซั่นดอก ว่าผิด อันนี้คือผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แต่ว่าก็ใส่ส่ำนี้ล่ะ พอแล้วพี่น้อง บัดนี้ คนเลย อันนี้ได้แล้วจ้ะ หมักไว้ประมาณ 20 นาที เดี๋ยวมาเจอกัน มาพี่น้อง บัดนี้เฮาสิมาเตรียมเครื่องผัดเฮ็ดแจ่วเพี้ยกัน อันเนี้ยเครื่องตามที่บอกกันก็คือมีตะไคร้ซอย หัวฉิงไคหั่นล่ะ ซอย ใส่ลงไป ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไป กระเทียม ใส่ลงไป พริก ใส่ลงไป ใส่เบิด อย่าให้มันเหลือพี่น้อง เอาประมาณนี้เด้อพี่น้อง ได้ละ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ตำมาแล้วนั่นก็สิได้ประมาณนี้ล่ะ มาพี่น้อง บัดนี้เฮาสิมาผัดกันแล้วเด้อ บัดนี้มาเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดพี่น้อง ฟ้าวเฮ็ด ใส่น้ำมันลงไป เดี๋ยวถ่าน้ำมันเดือดจักหน่อยนึง อ้าวพี่น้อง น้ำมันมันเดือดแล้ว น้ำมันมันเดือดแล้ว เอาลงไปผัดเลย พูดแล้วเสียงอ่ะ เดี๋ยวผัด เฮาผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้มันกลิ่นหอม กลิ่นกระเทียม กลิ่นกระเทียม กลิ่นตะไคร้ กลิ่นพริกออกจักหน่อยหนึ่ง ทีนี้มันหอมแล้วบัดนี้ ได้ละ เราใส่เพี้ยที่เฮาต้มไว้ ใส่ลงไป รอจักหน่อย รอจักหน่อยบัดนี้ ปรุงรส น้ำมันหอย น้ำมันหอยใส่จักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ผงนัวจ้ะ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เอาอีกจักบาทก่อน รสดี น้ำเปล่าพี่น้อง ใส่จักบาทหนึ่ง น้อยหนึ่ง ใจเย็นเด้อพี่น้อง ข่อยก็ฮ้อนคือกัน ฮ้อน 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 มันอยู่หน้าเตานี่ ฟ้าก็ฮ้อง ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้สิได้ละ ฮ้อนบ่จุ่มพุ้นน่ะ สระนะ ข่อยสิพาโตนน้ำมาโลด เฮ็ดแล้วล่ะ มา เป็นอันว่าเสร็จแล้ว ก่อนที่เฮาจะยกหม้อลง เฮาต้องใส่ข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง ใส่จักหน่อยหนึ่ง มา มาพี่น้อง แล้วแล้ว บัดนี้หอมบักคัก พุ้นน่ะ เบิ่งดู หอมคักหอมแน่ บัดนี้สิเอาไอ้หอมอันนั้น หอมเปรย์ ผักชีฝรั่งเนาะ โรยนิดนึง เนี่ยพี่น้อง ตาแซ่บบ่ มาพี่น้อง เฮามาย่างเนื้อกัน ได้แล้ว ได้แล้ว มาย่างเนื้อกันบัดนี้ โอ้ย ข่อยได้กินแล้วบัดนี้ หอมเตะดังคัก โอ้ ว่าสิลดความอ้วนว่าซั่น ข่อยลดบ่ได้ดอก ข่อยเห็นเมนูนี้ละ ป๊าด พี่น้อง มึงดูนี่นะ ตาแซ่บบ่พุ้นน่ะ ป๊าด มันกับมันแต่บาดนี้เด้อ ไฟไหม้ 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 เอา ฝนก็สิมา ไฟก็สิไหม้ เอา โอ้ โอ้ พี่น้อง มึงดูนี่นะ ไฟก็สิไหม้ ข่อยเบิ่งดู เอา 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 มันออกก่อนนี่ ได้แล้ว ได้แล้ว พี่น้อง ได้แล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว ไป ไป เฮาฟ้าวไปส่ยกินปะ ฝนก็สิตก เพราะฝนมันสิห้ำหัวข่อยเด้นี่ เฮ้ย พี่น้อง ข่อยยากแต่นำฝนนี่ล่ะ มื้อนี้จะเบิ่งดูเด้อ นี่ก็สิห้ำหัวข่อยอีกแล้วเนี่ย เอา เอา ได้ละ ได้ละ ได้แล้วล่ะ สุกหลายมันสิหยาบ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าสุกหลายมันสิหยาบแล้ว พุ้นน่ะ หอมคักเลยพี่น้อง อันนี้เฮาสิบ่เอาสุกหลาย แข้วบ่ดี ต้องกินแบบมีเดียม มีเดียมดี เพิ่นว่า มาพี่น้อง บัดนี้มาหั่นกันเด้อ บัดนี้เด้อ มาซอย บุ้ย พอดีเด้ พอดี พอดี พี่น้อง พอดี แล้ว ฝนตกแล้วบัดนี้ ข่อยเฮ็ดไงบัดเนี่ย มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว แล้ว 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 เพีย แล้วแล้วเด้อ ข่อยว่าแล้วตัวฝนมันสิตกห้ำ เห็นบ่ ข่อยเกือบแล่นบ่ทัน มึงดูนี่ มึงเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เลยย้ายขึ้นมากินเทิงเลย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เนี่ย กินก็เลยหิว ฟ้าวกินฟ้าวแล้ว แซ่บ ข้าวก็หิว ฟ้าก็ฮ้อง ฟ้าข่อยก็ย้าน แซ่บ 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 พี่น้อง แซ่บค่ะ โอ้ย ฟ้าฮ้องเป็นตาย้านคักพี่น้อง บ่รู้ย้าน พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้า เพราะว่าฟ้ามันมาแล้วย้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า คันมัก มื้อหน้ามีอิหยังดีๆ สิมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า แซ่บเสยสู ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย